สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นิว ชัยพลเปิดใจครั้งแรกหลังขอเมษาแต่งงานแหวนเพชรเม็ดเป้งขอแม่ให้ลูกสะใภ้ ซึ่งล่าสุดช่อง YouTube ของนิว ชัยพลได้เปิดเผยคลิปที่ชื่อว่าครั้งแรกที่แรกนิว ชัยพลเปิดความรู้สึกหลังขอแต่งงานเมษา New Chapter และความรู้สึกของผู้ชายคนหนึ่งหลังจากที่ขอผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงานและความรู้สึกของผู้หญิงคนนั้นหลังจากที่ถูกผู้ชายคนนั้นขอแต่งงานซึ่งงานนี้นิววางแผนไว้นานมากเกือบเดือนเลยทีเดียวท่องในหัวทุกวันว่าจะพูดอะไรดีจะบอกว่ายังไงดีพอถึงเวลาจริงลืมหมดเลยพีคสุดคือฝนตกอยู่ในห้องกำลังจะไปที่เซาท์บีชและฝนตกซึ่งก็ได้แต่ภาวนาให้ฝนหยุดแต่คิดว่าน่าจะตกไม่นานเพราะแดดยังออกฟ้ายังเปิดอยู่แต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพอถึงเวลาพระอาทิตย์ตกจริงๆก็ไม่มีฝนฟ้าเปิดสวยมากฟ้าฝนเป็นใจระเบิดแสงสวยมากท้ายที่สุดแล้วก็เป็นโมเมนต์ที่ดีมากณโมเมนต์นั้นหลายความรู้สึกมากเคยขอแต่ในละครพอมาขอในชีวิตจริงตื่นเต้นกว่าเยอะขอในละครไม่ลืมบทแต่ชีวิตจริงลืมหมดทุกอย่างก็ปล่อยไปตาม feel ตามธรรมชาติไม่มีอะไรจะพูดกันแล้วเพราะรู้กันหมดแล้วส่วนแหวนที่ใช้ขอแต่งงานเป็นแหวนของคุณพ่อคุณแม่เพชรเม็ดนี้มาจากแหวนของคุณแม่แล้วเอาไปทำตัวเรือนใหม่เป็นความตั้งใจว่าอยากจะเอาเพชรเม็ดนี้มาอยู่ในแหวนแล้วเอาเพชรวงนั้นมาขอหนุ่มนิวยังเล่าอีกว่าทริปนี้น้องเตรียมชุดขาวมาสี่ชุดแล้วใส่ทุกวันขอก็ขอไม่ขอก็ไม่ขอแต่ใส่ชุดขาวทุกวันฉันต้องสวยไว้ก่อนเพราะฉันอยากมีรูปตอนขอแต่งงานแล้วชุดขาวยังไงฉันก็ขอมีชุดขาวฉันจะใส่ทุกวันเธอจะขอหรือไม่ขอก็แล้วแต่เธอตอนขอตอนแรกก็อยากให้มีครอบครัวมีเพื่อนๆอยู่ด้วยแต่ด้วยโควิดก็ต้องจำกัดการเที่ยวที่เล็กลงการเดินทางก็ยากขึ้นก็เลยตัดออกไปพยายามทำทุกอย่างออกมาดีที่สุดด้วยความที่ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมของฝั่งอ่าวไทยก็คุยกับทางโรงแรมทุกวันเช็คเรื่องอากาศตลอดพบว่าวันที่สี่มิถุนายนคือวันที่อากาศดีที่สุดของเดือนนี้แล้วก็เลยเลือกมาช่วงที่ตรงกับวันนั้นอยากให้อากาศมันดีให้ทุกอย่าง perfect เพราะน้องเขาชอบทะเลชอบชายหาดชอบพระอาทิตย์ตกเราก็เลย plan กันว่าขอตรงเซาท์บีชเพราะมีครบเลย plan ไว้ว่าเดี๋ยวจะพาไปฮันนีมูนที่มาลดีฟขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ